มักง่าย สบายนัก ถ้ามักง่าย มรรคองค์แปดปีนป่ายสู่สูงส่ง มักง่ายสบายนักถ้ามักง่าย มรรคองค์แปดปีนป่ายสู่สูงส่ง ไปแดนทิพย์ สู่นิพพานเบิกบานองค์ ยังงวยงงมักง่ายหญิงชายเอ่ยมักง่ายที่ว่านี้เป็นความมักง่ายที่แปลกแตกต่างจากมักง่ายมอม้าไม้นอากาศกอไก่อันนั้นมักง่ายไม่ดีแต่นี่คือมอม้า ดับเบิลรอนะรอรอแล้วก็คอควายหมายถึงมรรคองค์แปด อันประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสั่งสมลงเป็นสัมมาสมาธิ นี่แหละคือมรรคองค์แปดอันเป็นการปฏิบัติเพื่อไปสู่นิพพานขนานแท้และดั้งเดิม ท่านผู้ใดไม่ทราบ มาติดป้ายขนาดใหญ่ที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้ เราขอส่งเสียงนี้ขอบคุณและขออนุโมทนาสาธุผู้ที่กระทำสิ่งที่น่าสนใจแบบนี้ใครมีป้ายดีๆเนี่ยเก็บป้ายไว้ ขายเช่ายังขายเช่าไม่ได้เอาขึ้นธรรมะดีๆแบบนี้น่าประทับใจกว่ามักง่ายสบายนักถ้ามักง่าย มรรคองค์แปดปีนป่ายสู่สูงส่ง สู่แดนทิพย์นิพพานเบิกบานองค์ ยังงวยงงมักง่ายหญิงชายเอ่ยเจริญธรรม